This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
หลังจากการแบ่งเวียดนามออกเป็น2ส่วนแล้วรัฐบาลเวียดนามใต้เองนะครับก็มีการจัดประชามติและในที่สุดแล้วจักรพรรดิบ๋าวไดเองก็ถูกบังคับให้สละราชสมบัติ โงดิ่งเสียมหรือว่าโงดินเดียมก้าวขึ้นมากลายเป็นประธานาธิบดีของเวียดนามใต้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับด้วยความทะเยอทะยานของเขานอกเหนือไปจากมิติเศรษฐกิจเองที่มีการกินรวบโดยตระกูลโงแล้วในมิติศาสนาครับตัวเขาเองในฐานะที่เป็นแคทอลิกนะครับเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเวียดนามใต้ซึ่งมีชาวพุทธศาสนานิกายมหายานมากกว่า 70% นั้นให้กลายเป็นรัฐแคทอลิกไปด้วยครับ ในขณะเดียวกันครับจอห์น เอฟ. เคนเนดีในช่วงเวลานั้นก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งได้ประมาณปี 2 ปีสถานภาพและความนิยมของเขาค่อนข้างตกต่ำจากปัญหาการเมืองต่างประเทศ เป็นอย่างไรกันบ้างและสิ่งนี้ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาเองยกระดับสงครามในเวียดนามขึ้นมาอย่างไรและยืดเยื้อยาวนานจากทหารแค่600คนก้าวเข้าไปสู่ทหาร 10,000 กว่าคนในยุคของเคนเนดีและก้าวไปสู่หลัก 500,000 กว่าคนในรัฐบาลต่อไปเป็นอย่างไร episode นี้มีคำตอบครับ เราเริ่มต้นไปที่วอชิงตันดีซีกันก่อนเลยนะครับว่าในปี 1960 ครับ จอห์น เอฟ. เคนเนดีจากพรรคเดโมแครตสามารถเอาชนะแคนดิเดตจากพรรครีพับลิกันก็คือริชาร์ด นิกสันได้เป็นผลสำเร็จ ในช่วงต้นทศวรรษ 60 เองครับเป็นช่วงที่มีความท้าทายสำหรับผู้นำหนุ่มอย่าง JFK เป็นอย่างมากเพราะในช่วงเวลานั้นครับเกิดเหตุรัฐประหารรัฐบาลคิวบาโดยฟิเดล คาสโตร สหรัฐเองภายใต้ JFK ส่งกองกำลังเพื่อไปช่วยยึดอำนาจคืนแต่ว่าล้มเหลวครับสหรัฐก็เลยกลายเป็นตัวตลกในเวทีโลกนอกจากนี้สถานการณ์ยังบานปลายไปสู่วิกฤตการณ์นิวเคลียร์กับสหภาพโซเวียต ที่สหรัฐเบื้องต้นเองเลือกที่จะไม่ใช้กำลังทำให้ภาคลับของเคนเนดีนั้นดูอ่อนแอเมื่อเทียบกันกับทหารเก่าที่เก๋าเกมอย่างดไวท์ ไอเซนฮาวเวอร์ ในช่วงเดียวกันเลยนะครับเยอรมันตะวันออกกับสหภาพโซเวียตเองมีการสร้างกำแพงเบอร์ลินเร่งอุณหภูมิของสงครามเย็นไปอีกดังนั้นครับการปกป้องเวียดนามใต้จากการตกเป็นของเวียดนามเหนือจึงเป็นอีกหนึ่งความสำคัญที่รัฐบาลเคนเนดีที่เจอวิกฤตศรัทธาโถมใส่มหาศาลเริ่มต้นทวีความสำคัญมากขึ้นเคนเนดีเองครับต้องมอนิเตอร์สถานการณ์ที่เวียดนามใต้อย่างใกล้ชิด แต่แล้วครับในเดือนมกราคมของปี 1963 ก็เกิดเหตุเสนารุนแรงอีกเมื่อกองพลที่ 7 แห่งเวียดนามใต้ หรือว่าอาวินที่มีกำลังมากกว่าเวียดกง 10 เท่า ปิดล้อมกำลังพล 2 กองพันของเวียดกงเอาไว้ที่เอิบบักจังหวัดเตียนซาง แน่นอนที่สุดครับว่าอาวินเองได้รับการฝึกจากทหารอเมริกันยุทโธปกรณ์เองมีความทันสมัยมากแต่ผลคือ กองกำลังของเวียดกงครับสามารถเอาชนะกองกำลังของอาวินที่ฝึกโดยสหรัฐได้หนีเข้าไปในป่าความสูญเสียของพวกเวียดกงที่เอิบบักถือว่าเล็กน้อยมาก ถ้ามองว่าถูกรุมด้วยกองกำลังที่เหนือกว่า ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับ ในเวลานั้นมีการกระหน่ำยิงนะครับกลุ่มทหารของอาวินอย่างหนักหน่วง เวียดกงมีกำลังเสียชีวิตแค่ 18 นายแค่นั้นเอง บาดเจ็บแค่ 39 นาย ในขณะที่ฝ่ายของอาวินหรือว่ากองกำลังเวียดนามใต้สูญเสียหนักกว่า เหตุการณ์ที่เอิบบักครับถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่สำคัญของฝ่ายเวียดกง ในขณะเดียวกันครับมันเป็นความน่าอับอายไม่แต่กองกำลังเวียดนามใต้ แต่ยังเป็นความน่าอับอายของกองทัพสหรัฐที่เริ่มต้นเข้าไปให้ความช่วยเหลือเริ่มต้นในเวลานั้น แน่นอนที่สุดครับว่ามันคือสัญญาณที่รัฐบาลวอชิงตันเริ่มมองโงดิ่งเสียมด้วย big question mark คำถามใหญ่โตมาก รัฐบาลโงดิ่งเสียมทำอะไรอยู่นะครับ นอกจากนี้ยังได้มีการส่องต่อไปครับว่ารัฐบาลโงดิ่งเสียมเองกำลังทำลายตัวเองด้วยปัญหาคอร์รัปชันและการกินรวบประเทศที่รุนแรง แถมยังไร้ความสามารถในการสู้รบกับเวียดกงที่ใช้ยุทธวิธีกองโจร จนสามารถเอาชนะได้ที่เอิบบักนะครับสิ่งเหล่านี้เองครับทำให้สหรัฐหันมามองว่าโงดิ่งเสียมสามารถที่จะเป็นหลักประกันสถานภาพของโลกเสรีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากขนาดไหน รัฐบาลวอชิงตันเองครับโดยเฉพาะเคนเนดีเห็นสถานการณ์ความเน่าเฟะของเวียดนามใต้ภายใต้ตระกูลโงส่ายหัวครับเพราะมันคือการผูกระเบิดเวลาติดเอาไว้กับเวียดนามใต้จึงคิดอยู่ว่าควรจะส่ง CIA เข้าไปล้มล้างรัฐบาลโงดิ่งเสียมหรือเปล่านะครับเคนเนดีเองก็เลยส่งมือขวาครับรัฐมนตรีกลาโหมที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตแมคนามาราไปยังเวียดนามใต้เพื่อไปดูสถานการณ์ให้เห็นกับตา แมคนามาราคนนี้ที่เดี๋ยวจะมีบทบาทสูงนะครับในสงครามเวียดนามกลับมารายงานประธานาธิบดีเคนเนดีแล้วพูดว่า Mr. President ท่านประธานาธิบดีเวียดนามใต้ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย เดี๋ยวจะมาไล่เลียงนะครับว่ารัฐมนตรีกลาโหมคนนี้โรเบิร์ตแมคนามาราประวัติน่าสนใจมากเป็นอย่างไรกัน กลับไปดูที่เวียดนามใต้กันต่อครับสิ่งที่ถือว่าทำให้สถานการณ์ย่ำแย่คงไม่ใช่เฉพาะเรื่องการกินรวบประเทศของตระกูลโงครับแต่ยังเป็นเรื่องของความพยายามในการแปลงเวียดนามให้กลายเป็นรัฐแคทอลิกด้วย เรื่องราวเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมของปี 1963 ครับในช่วงเดือนวิสาขะของชาวพุทธ ที่ปกติแล้วเนี่ยพุทธศาสนิกชนเองจะมีการประดับประดาประดับธงเตรียมฉลองวันวิสาขบูชาแต่แล้วครับเจ้าหน้าที่ของเวียดนามใต้สั่งให้มีการปลดธงลง เพราะว่ากำลังจะมีพิธีคริสต์แคทอลิกโดยที่จะมีพระราชาคณะโงดินทุกเข้ามาในกรอบเวลาเดียวกัน ผลคือชาวพุทธมหายานที่เวียดนามใต้ไม่พอใจและมีการประท้วงที่ไซง่อนและอีกหลายเมือง เจ้าหน้าที่รักษาความสงบภายใต้การบังคับบัญชาโงดิงยูปราบปรามผู้ประท้วงชาวพุทธตายไป9คน มีการปะทะกันระหว่างชาวคริสต์กับชาวพุทธต่อเนื่องและมีการบุกรุกวัดพุทธอย่างต่อเนื่องด้วย จนกระทั่งวันที่ 11 มิถุนายน ปี 1963 ครับพระภิกษุทิกกวางดึก เดินทางมาที่สี่แยกในเขตชุมชนที่ไส้ง่อนแล้วท่าน จุดน้ำมันและเผาตัวท่านเองจนมรณภาพเป็นการประท้วงต่อนโยบายการเลือกปฏิบัติต่อผู้ที่นับถือพุทธศาสนาในเวียดนามใต้ เหตุโศกนาฏกรรมนี้เรียกว่าวิกฤตพุทธศาสนาในเวียดนามใต้หรือว่า Buddhist Crisis เป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจแต่อย่างยิ่ง ไม่แต่เพียงชาวเวียดนามเท่านั้น แต่ยังชาวโลกทุกคนที่ได้เห็นภาพดังกล่าว เหตุการณ์นี้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงวอชิงตันดีซีครับ เพราะว่าเหตุการณ์การเผาตัวเองของพระภิกษุอีกหลายรูปรวม 6 รูปที่เวียดนามใต้ มันคือจุดที่รัฐบาลวอชิงตันนั้นเกินทนต่อตระกูลโงผู้ครองอำนาจ ที่กำลังทำลายเสถียรภาพของเวียดนามใต้ท่ามกลางช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน JFK John F. Kennedy ให้สัมภาษณ์ทางทีวีกับวอลเตอร์ คอนไครต์ผู้ดำเนินรายการข่าวชื่อดังของสหรัฐในช่วงทศวรรษ 60 ว่า Ngo is totally out of touch แปลเป็นภาษาไทยว่าโง่ดิ่งเสียมแม่งเสียสติไปแล้ว เมื่อสักครู่ครับเราพูดถึงน้องสะใภ้ของโง่ดิ่งเสียมที่มีชื่อว่ามาดามยูหรือว่าเจินเละซวงภรรยาของโง่ดิ่งยู ด้วยความลุแก่อำนาจของนางต้องบอกแบบนี้ครับว่าตัวนางเองเนี่ยนะครับมีชาติกำเนิดเป็นไฮโซเวียดนาม เบื้องต้นเลยเธอเป็นพุทธศาสนิกชนนิกายมหายานเสร็จแล้วเธอก็เปลี่ยนมาเป็นแคทอลิก เจนเละซวนคนนี้แหละครับคอมเมนต์ต่อเหตุการณ์ที่พระภิกษุทิกขวางดึกท่านเผาตัวเองจนมรณภาพและเหตุการณ์ที่มีพระภิกษุอีก5รูป เผาตัวเองจนมรณภาพด้วยการบอกว่าถ้าใครหมายถึงพระภิกษุจะทำบาร์บีคิวอีกคือเผาตัวเองอีกบอกฉันนะฉันจะเอาน้ำมันกับไฟแช็กไปให้ สถานการณ์เหล่านี้เองครับทำให้เกิดวิกฤตชุมชนชาวพุทธในเวียดนามใต้และส่งผลกระทบต่อทั้งสงฆ์และฆราวาส พฤติกรรมไฮโซปากเปราะของเจินเละส่วนคนนี้ผนวกกับสถานการณ์ที่เปราะบางอยู่แล้วก็คือพื้นฐานที่อเมริกันประเมินแล้วครับว่าถ้าพวกเขายังคงพึ่งตระกูลโงต่อไปเป็นอันว่าโดมิโนตัวแรกล้มแน่ๆ เวียดนามใต้คงสิ้นแผ่นดินเพราะแพ้เวียดกงและเวียดนามเหนือจากนั้นก็คงเป็นชาติต่อไปในเอเชียอาคเนย์นี่แหละครับ พฤศจิกายนของปีนั้น 1963 ครับจึงเหตุการณ์การรัฐประหารที่เวียดนามใต้เพื่อโค่นล้มอำนาจของโงดิ่งเสียมและโงดิ่งยูโดยทางกองทัพของเวียดนามใต้ สำหรับโงดิ่งเสียมและโงดิ่งยูครับถูกสังหารใน1วันถัดมา 2 พฤศจิกายน 1963 ปิดฉากอำนาจของตระกูลโงในเวียดนามใต้ และแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโค่นอำนาจผ่าน CIA ท่านอาจจะถามว่ารู้ได้ยังไง เพราะโดยปกติแล้วครับเอกสารชั้นความลับสูงสุดของ CIA ที่เรียกกันว่า Classify จะถูกปลดชั้นความลับหรือว่า Declassify โดยประมาณ 25 ปีหลังจากนั้น แล้วก็ถูกเปิดเผยสู่ชาวโลกนี่แหละครับ ถามว่าทำไมต้องทำวัตถุประสงค์ทบทวนอีกครั้งครับเพราะสหรัฐต้องการผู้นำเวียดนามใต้ที่สามารถประคับประคองเวียดนามใต้ไม่ให้ล่มสลายและกลายเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยฝีมือของเวียดนามเหนือ 20 วันต่อมาครับจอห์น เอฟ. เคนเนดีถูกสังหารที่เท็กซัสรองประธานาธิบดีลินดอน เบนส์ จอห์นสันนะครับหรือว่า YBJ ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทนที่ ดังนั้นครับ เรามามองกันบ้างบทบาทของสหรัฐในเวียดนามในยุคของเคนเนดี 3 ปี 1961 ถึง 1963 นั้นรวมกันแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ในปีแรกเลยครับสหรัฐอเมริกาส่งกำลังไปที่เวียดนามใต้ 900 คน จากนั้นภายใน 3 ปีขยับขึ้นมาเป็น 16,000 นาย ในปีสุดท้าย 1953 เป็นการส่งสัญญาณถึงความสำคัญครับของสมรภูมิเวียดนามต่อนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ก่อนที่เราจะเดินหน้าว่ายกระดับไปสู่นั้นแล้วลินดอนจอห์นสันมาต่อจิ๊กซอว์อย่างไรจนกระทั่งกลายเป็นช่วงที่สงครามนั้นใหญ่ที่สุดนะครับเรามาทำความเข้าใจกับองค์ประกอบสำคัญของสงครามเวียดนามในยุคของรัฐบาลจอห์นสันเพื่อที่เราจะได้ไม่งงกับศัพท์ต่างๆกันต่อไปอีกนะครับ หลายคนจะสงสัยกับคำเหล่านี้กับชื่อบุคคลเหล่านี้ครับว่าตกลงแล้วใครเป็นใครกันบ้างนะครับเราจะได้ยินเวียดกง เวียดมินเคยมีหายไปไหน บุคคลสำคัญอย่างรัฐมนตรีกลาโหมชื่อโรเบิร์ตแมคนามารามีที่มาอย่างไร ศูนย์บัญชาการทหารในเวียดนามที่เรียกว่าแม็กวีคืออะไร สอดประสานกันอย่างไรกับกองกำลังเวียดนามใต้พลเอกวิลเลียมเวสต์มอร์แลนด์เป็นใครมาจากไหนเรามาไล่เรียงกันก่อนเลยนะครับข้อแรกครับ เวียดมินจำได้ไหมครับหรือว่าเวียดมินชื่อเต็มนะครับเวียดนามดกเลิบดงมิงหรือว่าเวียดมิงหรือว่าเวียดมินเป็นขบวนการกู้ชาติต่อสู้กับฝรั่งเศสจนชนะที่เดียนเบียนฟูถามว่าหายไปไหนคำตอบคือไม่ได้หายครับเพราะพวกเขากลายเป็นกองกำลังของรัฐบาลใหม่ของเวียดนามเหนือไปแล้ว คำต่อมาครับเวียดกงหรือเวียดกงหมัดจันเส้นตกสายฟองเวียดนาม แนวร่วมแห่งชาติปลดปล่อยเวียดนามใต้โผล่มาจากไหน เวียดกงก่อตั้งโดยเหวียนหิวเถาะเป็นกองกำลังจรยุทธ์คอมมิวนิสต์นะครับพูดง่ายอยู่ฝั่งเดียวกันกับกองทัพเวียดนามเหนือนะครับเป็นคอมมิวนิสต์เพียงแต่ถิ่นฐานของเขาอยู่ในเวียดนามใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดกวางตรีลงไปก็คือเส้นขนานที่17ลงไป ดังนั้นเวลาไล่เลียงเราจะได้ยินคำว่าเวียดนามและกองทัพเวียดนามเหนือจริงๆคือพวกเดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่คนละที่เรียกว่าแยกกันตีถือว่าไม่ใช่กองทัพที่เป็นทางการของเวียดนามเหนือ ดังนั้นคู่สงครามของสงครามเวียดนามได้แก่ กองทัพผสมของสหรัฐอเมริกาที่มีฐานทัพชื่อว่าแม็กวี กับกองทัพเวียดนามใต้มีชื่อย่อฝรั่งว่าอาวิน อีกฝ่ายหนึ่งคือเวียดกงที่ได้รับการสนับสนุนโดยเวียดนามเหนือนะครับสำหรับเวียดกงนั้นคนอเมริกันเรียกย่อๆว่า VC หรือว่า Victor Charlie นะครับชื่ออย่างเป็นทางการคือ NFL ครับ National Front of Liberation ไม่ใช่ National Football League นะครับ NFL คือเวียดกง บางทีไปอ่านแล้วจะได้ไม่งง ทีนี้กองบัญชาการทหารสหรัฐในเวียดนามมีชื่อว่า MACV ย่อมาจาก Military Assistance Command in Vietnam ก่อตั้งขึ้นในปี 1962 ก็ในยุคเคนเนดีแหละครับผู้บัญชาการคนแรกชื่อว่า Paul Harkins เขาดำรงตำแหน่งต่อมาจนถึงปี 1964 ครับ ต่อมาพลเอกวิลเลียมเวสต์มอร์แลนเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการสูงสุด และเขาคนนี้เลย คือผู้ที่ร่วมปฏิบัติการจนเกือบช่วงสุดท้ายปลายทศวรรษที่ 60 ภายใต้รัฐบาลของลินดอนจอห์นสันซึ่งในช่วงนั้นลินดอนจอห์นสันเริ่มต้นทบทวนแล้วครับว่าจะเอาอย่างไรดี นายทหารคนนี้วิลเลียมเวสต์มอร์แลนคือคนที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐหรือว่า Secretary of Defense โรเบิร์ตแมคนามาราเป็นคนเลือกขึ้นมา และเสนอต่อ JFK ด้วยตัวเอง โดยเขายืนยันกับเคนเนดีว่า Westmoreland is the best man we have out of question Westmoreland เป็นคนที่ดีที่สุดที่เรามี ไม่มีข้อสงสัยใดๆ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นไล่เลียงความขัดแย้งกันนะครับ ขออนุญาตพูดถึงโรเบิร์ตแมคนามารารัฐมนตรีต่างประเทศที่อยู่ในเกือบจะทุกขั้นทุกตอนของสงครามเวียดนามเลย โรเบิร์ตแมคนามาราคนนี้นะครับ ดังที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับ มีพื้นหลังที่หลายคนสงสัยว่ามาอย่างไร เพราะก่อนหน้าที่เขาจะเข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ หรือว่า Secretary of Defense ในชุดของ JFK เขาเป็น CEO ของบริษัท Ford Motor Company มาก่อน ไม่ผิดนะครับ เขาเป็น CEO ของบริษัทรถยนต์ Ford มาก่อน คำถามคือจาก CEO ของบริษัท Ford แล้วมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้อย่างไรนะครับโรเบิร์ตแมคนามาราคนนี้ครับเป็นคนแคลิฟอร์เนีย เขาจบปริญญาตรีจาก UC Berkeley ก่อนที่จะเรียนปริญญาโท MBA ครับที่ Harvard Business School หรือว่า HBS ได้คะแนนเกียรตินิยมสูงสุด ก่อนที่จะเข้าไปเป็นอาจารย์เลยที่ HBS ที่เขาจบมา ระหว่างที่เป็นอาจารย์ครับ ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 พอดี ตัวเขาก็เลยเข้าร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐในตำแหน่งเรืออากาศเอก หรือว่าแคปตันถามว่ามันมาไงไปยังไงนะครับเอาอาจารย์ไปเป็นทหารคำตอบก็คือว่าระหว่างที่เขาเป็นอาจารย์หนุ่มนะครับอยู่ที่ HBS เขาทำงานวิจัยป้อนการทำงานของกองทัพสหรัฐอยู่แล้ว สิ่งที่เขาทำคือเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลของเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐในพื้นที่ต่างๆ ว่าง่ายๆ ถ้าเป็นศัพท์ปัจจุบันก็เรียกว่าเป็น Data Analyst นะครับอาจจะถามว่าบอกทำไม เพราะการเป็นบุคคลที่ใช้ข้อมูลในการอ้างอิงเป็น KPI ของการทำสงคราม มีผลในการตัดสินใจของสหรัฐในเวลาต่อไปด้วย แนวทางของการทำงานแบบ Data Analyst ของเขา มีความสำคัญพอสมควรเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันต่อนะครับ ทีนี้เมื่อจบสงครามโลกครั้งที่2แล้วครับ บริษัท Ford Motor Corporation เห็นแววของดาวรุ่งในกองทัพสหรัฐ และได้มีการคัดเลือกดาวรุ่งเหล่านี้นะครับจากกองทัพสหรัฐเข้าไปทำงานใน Ford Motor Corporation กลุ่มคนเหล่านี้ถูกเรียกว่า Whiz Kids พูดง่ายเป็นกลุ่มแบบพวกเด็กมหัศจรรย์นะครับ ซึ่งมีโรเบิร์ตแมคนามาราไปด้วย ด้วยผลงานที่ดีครับ ตัวเขาได้รับการโปรโมทให้เป็นประธานของบริษัทนี้นะครับในปี 1960 ถือเป็น CEO คนที่ 2 นอกตระกูลฟอร์ดเลย อยู่ในตำแหน่งได้ประมาณแค่ 2 เดือนครับ ได้รับการทาบทามจากรัฐบาลเดโมแครตที่เพิ่งเอาชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดย JFK ในปี 1960 ให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม เขาถามจอห์น เอฟ เคนเนดีครับ ระหว่างที่พบกันครั้งแรกบอกว่า ท่านเลือกผมมาได้ยังไง ผมเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเมืองเลย เคนเนดีตอบกลับครับ ผมเองก็ไม่มีประสบการณ์เป็นประธานาธิบดีเหมือนกัน เราสองคนเรามาลองทำสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันไหม ดูจากปีที่เขารับตำแหน่งครับ เขาคือคนที่อยู่ข้างกายเคนเนดีตลอด 3 ปี และเป็นคนสำคัญในการคลี่คลายวิกฤตนิวเคลียร์ที่คิวบาในปี 1962 และความตึงเครียดสงครามเย็นที่เบอร์ลิน ถึงแม้ว่าเคนเนดีจะถูกสังหารครับในปี 1963 แต่ว่าผู้สืบทอดของเคนเนดีคือลินดอนเบนส์จอห์นสันรองประธานาธิบดีที่ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดียังคงไว้วางใจให้เขาทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมต่อไป ทีนี้เราไปสั้นๆที่เวียดนามใต้ครับหลังจากการล้มลงของรัฐบาลโงดิ่งเสียมและการล้มสลายของตระกูลโงในเวียดนามใต้ เวียดนามใต้ได้ผู้ปกครองคนใหม่ครับก็คือประธานาธิบดีเหวียนวันเถี่ยว โดยมีเหวียนเกากี่เป็นอดีตทหารอากาศนะครับสายอเมริกันมาเป็นนายกรัฐมนตรี ลินดอนจอห์นสันก็ส่งแมกนามาราไปดูลาดเลาเพื่อที่จะไปดูตัวว่าเหวียนวันเถี่ยวและนายกรัฐมนตรีเหวียนเกากี่นั้นเป็นอย่างไร แมกนามาราพบกับเหวียนเกากี่ที่ต่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรองประธานาธิบดีเวียดนามใต้ ในวันที่พบกันเหวียนเกากี่สวมเครื่องแบบที่ออกแบบเอง ท่อนบนสีขาวท่อนล่างสีดำแมกนามาราบอกกับสื่อว่าเหวียนเกากี่แต่งตัวเหมือนกับนักร้องในไนท์คลับเกรด 2 ที่อเมริกา อย่างไรก็ตามครับ ทั้ง 3 คนนี้มีบทบาทต่อสงครามเวียดนามจนเกือบวันสิ้นสุด 30 เมษายน 1975 เลย ระหว่างที่ดูเชิงกันอยู่ครับ ฝ่ายเวียดนามเหนือเวียดกงเวียดนามใต้และสหรัฐนะครับเหตุการณ์ที่เป็นชนวนของความรุนแรงทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องมารบกันคือวันที่ 2 สิงหาคม 1964 ครับ ทหารชายฝั่งของเวียดนามเหนือที่ตังเกียพบเรือรบสหรัฐ USS Maddox ที่ลาดตระเวนที่ชายฝั่งเวียดนามเหนือทั้งสองมองว่าต่างฝ่ายยั่วยุซึ่งกันและกันฝั่งสหรัฐบอกว่ายามชายฝั่งเวียดนามใต้เปิดการโจมตีก่อน ทำให้เรือสหรัฐทั้ง USS Maddox และ USS Turner Joy จำเป็นต้องมีการยิงตอบโต้ฟังแล้วคุ้นๆไหมครับ เหมือนกับเหตุการณ์ที่เป็นชนวนสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับเวียดนามหลังสงครามโลกครั้งที่2ไม่มีผิด ยั่วยุกันโจมตีซึ่งกันและกันนำไปสู่ชนวนสงคราม และสิ่งนี้แหละครับก็เลยกลายเป็นจุดชนวนของสงครามพฤศจิกายนของปี 64 คือฤดูการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ลินดอนจอห์นสันรักษาการประธานาธิบดีลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของเดโมแครต และสามารถเอาชนะคู่แข่งอย่างแบร์รี่โกวอเตอร์จากรีพับลิกันได้ขาดลอย 486 ต่อ 52 คะแนน ถ้ามองเป็น Popular Vote 43 ล้านต่อ 27 ล้าน เรียกง่ายๆว่า landslide ครับ landslide ชัยชนะของลินดอนจอห์นสันบอกว่าอะไรครับ บอกว่าคนอเมริกันให้ความไว้เนื้อเชื่อใจต่อลินดอนจอห์นสันมากขนาดไหน ทั้งนี้รวมถึงการที่เขาจะเพิ่มกำลังเพื่อแสดงแสนยานุภาพของกองทัพสหรัฐในเวียดนามที่พวกเขามั่นใจมากว่าสมรภูมินี้เราชนะแน่ ลินดอนจอห์นสันยังคงให้ความไว้วางใจกับโรเบิร์ตแมคนามารารัฐมนตรีกลาโหมคนเดิมอย่างต่อเนื่องและยังคงให้เวสต์มอร์แลนด์เป็นผู้บัญชาการของแม็กวีในเวียดนามต่อไป อย่างที่บอกล่ะครับ แมคนามาราเป็นสายข้อมูลพวกเขาดูข้อมูลนะครับจะพบว่าตัวชี้วัดหรือ KPI ในการทำสงครามของเขาคือ body count หรือว่าการนับศพว่าใคร ระหว่างสหรัฐเวียดนามใต้กับเวียดกงเวียดนามเหนือตายมากกว่ากัน แทนที่จะใช้ตัวชี้วัดอื่นๆซึ่งเดี๋ยวจะไล่เรียงต่อไปว่าควรใช้ตัวชี้วัดอะไรกำหนดตัวชี้วัดเป็น body count สำคัญนะครับตรงนี้ ในช่วงปีนั้นเองครับสหรัฐอเมริกาส่งทหารเข้าเวียดนามเพิ่มเติมไปอีกนะครับจาก 16,000 กว่านายในปี 63 มาเป็น 300,000 นายในปีต่อมา และในปี 65 เพิ่มทหารเข้าไปอีกนะครับโดยมีกำลังเพิ่มจากกองกำลังโอกินาวาในฐานทัพสหรัฐที่ญี่ปุ่น พฤศจิกายนครับของปี 64 สงครามหนักขึ้นครับเริ่มต้นที่สงครามที่มีชื่อว่าสงครามเปลียกูในพื้นที่เวียดนามใต้สมรภูมิที่ถือได้ว่าเป็นสงครามเต็มรูปแบบครับระหว่างกองกำลังผสมอาร์วินแม็กวีก็คือฝั่งสหรัฐกับเวียดนามใต้ภายใต้รหัสปฏิบัติการ Operation Rolling Thunder ในครั้งนั้นสงครามเปลียกูมีสมรภูมิที่มีชื่อว่ายาดรังในเขตเวียดนามใต้ สหรัฐในการทำสงครามในครั้งนี้ครับพวกเขามาพร้อมกับนวัตกรรมยุทธภัณฑ์ใหม่ๆหลากหลายอย่างครับอย่างแรกครับคุ้นเคยกันดีเลยปืนกล M16 ต้องเรียกว่าพรีเมียร์ที่เวียดนามใต้เลยเบากว่าแม่นยำกว่าโหลดกระสุนได้มากกว่ามีระบบ automatic ที่ว่องไวกว่า นี่คือถือว่าเป็นอาวุธสำคัญเลยนะครับของทหารสหรัฐในเวียดนามใต้ และณเวลานั้นสหรัฐครับหลังจากที่สังเกตการมาหลายปีพวกเขาตระหนักดีว่าการเข้าถึงภูมิประเทศเวียดนามใต้นั้นที่เป็นเขตร้อนชื้นมีหนองน้ำมีป่ารกที่เข้าถึงยากแม้แต่ยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายจึงใช้ยุทธวิธีใหม่ครับคือการใช้กำลังทางอากาศเป็นหน่วยสนับสนุน มีทั้งหน่วยพลร่มทหารม้านาวิกโยธินใช้ความเหนือกว่าทางอากาศที่เรียกว่า Air Mobility เป็นการสร้างความได้เปรียบ ในแง่นี้พวกเขามีเครื่องบินทิ้งระเบิด Boeing B-52 Stratofortress และเครื่องบินลำเลียงพล Bell UH-1 Iroquois หลายคนบอกว่าชื่อจำยากจังเลยท่านไม่ต้องจำเยอะ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้คนไทยคุ้นเคยกันดีครับมันมีชื่อย่อว่า Huey นี่แหละครับ การสู้รบที่ยาดรังภายใต้ปฏิบัติการชื่อว่า Operation Silver Bayonet หรือว่าดาบปลายปืนสีเงินของสหรัฐกินเวลา 4 วัน เมื่อผนวกกับยุทธการเปลียกูซึ่งเป็นสงครามที่ใหญ่กว่าแล้วกองกำลังสหรัฐเวียดนามใต้สูญเสียจำนวนน้อยมากครับ600 นาย เทียบกับเวียดนามเหนือและเวียดกงที่สูญเสียมากกว่า 10 เท่า อัตราส่วนคนตายของฝั่งตรงข้ามกล่าวคือเวียดกงและเวียดนามเหนือ 10 เท่าถ้าเทียบกันกับของฝั่งสหรัฐและเวียดนามใต้ สำหรับสหรัฐแล้วครับพวกเขามองว่าการปะทะกันครั้งนี้พวกเขาคือผู้ชนะ เพราะระบบการวิเคราะห์ข้อมูลของโรเบิร์ตแมคนามาราคือการนับศพ เขาตายมากกว่า 10 เท่าแสดงว่าเราเหนือกว่าเยอะ ในขณะที่ฝั่งเวียดนามเหนือกับเวียดกงเขามองคนละอย่างครับ โฮจิมินห์มองว่าก็ไม่ต่างจากสงครามครั้งอื่นๆเลยที่เวียดนามนั้นมีคนตายมากกว่าศัตรูเป็นเท่าตัวรวมถึงสมรภูมิที่เดียนเบียนฟูที่พวกเขาตายมากกว่าฝรั่งเศส3เท่าตัวนะครับแต่ท้ายที่สุดพวกเขาชนะสงครามครับครั้งนี้ที่เปลียกูและยาดรังพวกเขารู้แล้วว่าแม้ว่ากองกำลังสหรัฐจะมี Air Mobility เคลื่อนไหวทางอากาศแต่การกดอากาศยานสหรัฐให้ต่ำลงและยิงถล่ม คือพิมพ์เขียวในการปฏิบัติการที่พวกเขาจะดำเนินต่อไป อีกส่วนหนึ่งครับพวกเขามีอาวุธลับครับก็คืออุโมงค์กูจีไงครับเครือข่ายการเคลื่อนกำลังพล การตั้งฐานทัพที่สหรัฐและฝ่ายเวียดนามใต้คืออาวินมองไม่เห็นอีกด้วย แม้ว่าสหรัฐเองจะค้นพบอุโมงค์กูจีนะครับใน1ปีหลังสงครามและมีการเปิดปฏิบัติการที่เรียกว่า Operation Crimp และ Cedar Fall เป็นปฏิบัติการถล่มอุโมงค์กูจีแต่ปฏิบัติการเหล่านี้เน้นการปูพรมทิ้งระเบิดจากภาคอากาศให้อุโมงค์ทรุดตัว รวมถึงการหย่อนระเบิดลงไปในหลุมที่มันแคบมากๆครับ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถตัดเส้นทางอุโมงค์กูจีของเวียดกงได้สักเท่าไหร่เลยเพราะอุโมงค์ยังคงเป็นเส้นเลือดหลักของการยุทธของเวียดกงต่อมาอีกยาวนานด้วย พูดถึงในปีนะครับปี 6465 โฮจิมินห์อยู่ในวัย 75 ปีครับเริ่มต้นมีอาการป่วยผู้นำรุ่นใหม่ของเวียดนามเหนือเริ่มต้นตัดสินใจนโยบายต่างๆโดยไม่ปรึกษากับโฮจิมินห์แล้ว โดยที่พวกเขามีเลสวนเป็นผู้นำพรรคโต๊ะหือเจืองจินฟ้ามวันดง นักประวัติศาสตร์ตะวันตกใช้คำว่าโฮจิมินห์ค่อยๆถูกผลักออกจากวงการตัดสินใจสำคัญเรื่อยๆการรบทั้งสองฝ่ายครับเดินหน้าต่อไปหลักๆครับคือฝ่ายอาวินเวียดนามใต้กับสหรัฐรักษาฐานที่มั่นคือเมืองเอาไว้ได้ในขณะที่เวียดกงกับเวียดนามเหนือไม่สามารถรุกคืบเข้าเขตเมืองได้แต่ตรึงกำลังเอาไว้ที่ชนบทอย่างเหนียวแน่น สหรัฐเองครับเหนื่อยล้ากับสงครามในครั้งนี้อย่างมากแต่ว่ารัฐบาลของลินดอนจอห์นสันยังคงทุ่มเทสรรพกำลังและงบประมาณเข้าสู่สงครามอย่างต่อเนื่องเพิ่มกำลังพลจาก 300,000 นายในปี 65 สู่ระดับ 385,000 นายในปี 66 และ 500,000 นายในอีก 2 ปีต่อมาคือ 1968 งบประมาณไม่ต้องพูดถึงครับเพราะมันมหาศาลเหลือเกิน วอชิงตันครับแมกนามาราให้ข้อมูลในการนับศพเวียดกงเป็นดัชนีชี้วัดของสงคราม เขาเชื่อมั่นว่าพวกเขาเข้าใกล้ชัยชนะเข้าไปทุกที นอกจากนี้เองก็ยังไม่มีสิ่งบ่งชี้อื่นใดเลยที่บอกว่าเวียดกงสามารถเข้าสู่เขตเมืองได้แม้แต่เมืองเดียวของเวียดนามยังคงตรึงกำลังได้แค่เขตชนบทแต่แล้วครับ เวียดกงภายใต้ข้อเสนอของแกนนำอย่างเหวียนวันลินจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับเหวียนวันลิน เหวียนวันลินแกนนำเวียดกงครับวางแผนในการรุกเข้าเมืองโดยเฉพาะเมืองใหญ่เพื่อขยายอิทธิพลในพื้นที่ที่พวกเขายังไม่เคยเข้าไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นเวราชธานีเดิมที่ตอนนี้อยู่เกือบเหนือสุดของเวียดนามใต้ อีกเมืองหนึ่งคือไซง่อน เวียดนามครับ อย่างที่เราทราบใกล้ชิดกับจีนมาเป็นเวลานับพันปีเมื่อจีนมีตรุษจีนครับในช่วงเวลาเดียวกันเลยเวียดนามเขาก็มีตรุษเวียดนามก็คือวันปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติ ตรุษเวียดนามนั้นมีชื่อภาษาเวียดนามว่าเต็ดเหวียนตาน ที่ก็จะมีในช่วงปลายเดือนมกราคมต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็แล้วแต่ปฏิทินปีจันทรคติแต่ละปีครับ โดยปกติแล้วชาวเวียดนามจากเขตชนบท จะเดินทางเข้าไปในเมืองใหญ่ในช่วงวันตรุษหรือเรียกว่าเต็ดอยู่แล้ว แต่ว่าตรุษเวียดนามของปี 1968 ครับ ดูเหมือนมีคนหน้าตาแปลกๆครับ โดยเฉพาะชายฉกรรจ์ที่ดูล่ำสันเข้าไปในเขตเมืองหลักๆ เยอะแยะมากมาย มันก็ไม่น่าแปลกใจครับ ช่วงเวลาเฉลิมฉลองใครๆก็เข้าไปซื้อของในเมือง แต่แล้วครับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่สวมชุดพลเรือนเข้าไปในเมือง ไม่ว่าจะเป็นเวเป็นไส้งอน ต้องบอกว่า2เมืองนี้ห่างกันไป100 กิโลนะครับ กลับเริ่มต้นปฏิบัติการทางการทหาร ถอดชุดพลเรือนสวมเครื่องแบบทหารฉวยโอกาสที่ชาวเวียดนามใต้ร่วมกับกองกำลังอาวินออกเวรเพื่อเฉลิมฉลองวันปีใหม่เวียดนาม ในการโจมตี พวกเขาไม่ใช่ใครที่ไหนครับ พวกเขาคือกองกำลังเวียดกงที่สวมเสื้อผ้าชุดพลเรือน แทรกตัวเข้าไปในอุโมงค์กูจี เดินทัพผ่านเส้นทางโฮจิมินห์เข้าไปในเขตเมือง พวกเขาไม่ได้เข้ามาฉลอง แต่เข้ามาเปิดฉากปฏิบัติการยึดเมืองใหญ่ในเวียดนาม เป็น surprise attack มากกว่า 90 เมืองในเวียดนาม ไม่มีใครคาดคิด ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังเวียดนามใต้ หรือแม้กระทั่งแม็กวีของสหรัฐ การศึกในครั้งนี้ใครชนะ ส่งผลสะเทือนอย่างไรต่อทั้งเวียดนามเหนือ เวียดกง วอชิงตันดีซีและเวียดนามใต้ เดี๋ยว episode หน้าเรามาตามกันครับว่า การยึดตรุษญวนหรือเต็ดเหวียนตานั้นเป็นอย่างไรครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.